เครือข่ายกลุ่มต่อต้านการขุดสำรวจแร่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ยังคงเคลื่อนไหวรณรงค์คัดค้านการสำรวจแร่และไม่เอาเหมืองแร่กันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มคนเพชรบูรณ์ไม่เอาเหมืองแร่แต่ใช้สื่อทุกรูปแบบในการรณรงค์คัดค้านไม่เอาเหมืองแร่โดยนอกจากจะใช้สื่อโซเชียลมีเดียทาง เฟซบุ๊ก และทาง ไลน์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องแล้วยังมีการทำแผ่นป้ายไวนิลไปติดตามอาคารร้านค้าและสถานที่ต่างๆพร้อมทั้งได้ทำสติกเกอร์และแผ่นพับออกแจกจ่ายเพื่อให้ความรู้กับประชาชนในขณะที่กลุ่มเด็กนักเรียนและนักศึกษาจากสถานศึกษาต่างๆร่วมพากันแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์การต่อต้านโดยการร่วมกันยกมือทั้งสองข้างขึ้นไขว้กันเป็นรูปกากบาทพร้อมทั้งยังร่วมกันชูป้ายแสดงเจตนารมณ์คัดค้านการขุดเจาะสำรวจแร่ส่งผลให้กระแสการต่อต้านได้ขยายวงกว้างไปแทบทุกอำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์นายวิศัลย์ โฆษิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าขณะนี้คนเพชรบูรณ์ได้ทราบข่าวว่ามีการออกอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ทองแดงสังกะสีและตะกั่วจำนวน สามสิบเจ็ด แปลงเนื้อที่กว่า สามแสน ไร่แต่ขณะนี้ได้ลดลงเหลือ ยี่สิบ แปลงเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าไร่ให้กับบริษัทต่างชาติที่จะเข้ามาขุดเจาะสำรวจแร่ทองแดงในจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อคนเพชรบูรณ์ได้ทราบข่าวก็มีความไม่สบายใจพอเห็นตัวอย่างจากเหมืองแร่ทองคำที่อำเภอวังโป่งรอยต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกหรือที่จังหวัดเลยเพราะว่าเหมืองแร่โลหะที่มีค่าต่างๆในประเทศไทยล้วนแต่มีปัญหาสารพิษที่เกิดจากโลหะหนักจากการทำเหมืองแร่ไม่ว่าจะเป็นการฟุ้งกระจายหรือว่าปนเปื้อนไปในธรรมชาติมาสัมผัสกับคนจนทำให้เกิดเจ็บป่วยล้มตายหรือเกิดพิกลพิการกับเด็กที่จะเกิดมาใหม่อาหารการกินพืชผักต่างๆที่สัมผัสกับพื้นดินก็จะมีสารปนเปื้อนติดขึ้นมาถ้าเราเอามาบริโภคหรือว่ารับประทานก็จะทำให้เจ็บป่วยหรือมีสารพิษตกค้างในร่างกายได้ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทำให้เห็นแล้วว่าโลหะที่มีค่าล้วนแต่สร้างปัญหาให้กับชุมชนแต่ละแห่งอย่างมากมายมหาศาลซึ่งทางเหมืองแร่หรือภาครัฐก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ประกอบกับจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่วางวิสัยทัศน์การพัฒนาให้เป็นเมืองแห่งความสุขทั้งคนอยู่และผู้มาเยือนทิศทางในการพัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเชิงวัฒนธรรมและเป็นเมืองเกษตรปลอดภัยที่ทางจังหวัดวางไว้จะกลับกลายเป็นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงถ้าปล่อยให้มีการทำเหมืองแร่เราจะเห็นภาพการทำเหมืองแร่โลหะที่มีหลุมขนาดกว้างใหญ่การบุกเบิกที่มีฝุ่นฟุ้งกระจายการขนแร่และการแต่งแร่ต่างๆขึ้นมาล้วนแต่ทำให้เกิดมลพิษในบ้านเมืองที่มีความสวยสดงดงามและอากาศที่บริสุทธิ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ดังนั้นคนเพชรบูรณ์จึงได้มารวมกลุ่มกันโดยใช้ชื่อว่ากลุ่มคนเพชรบูรณ์ไม่เอาเหมืองแร่โดยได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ว่าขณะนี้ มีการออกอาชญาบัตรแล้วถึง ห้า อำเภอ รวมทั้งพื้นที่บริเวณใดที่เป็นเป้าหมายที่จะทำการขุดเจาะทำเหมืองแร่ เพื่อให้ประชาชนรู้ว่าเหมืองแร่โลหะมีพิษร้ายอย่างไร สารพิษตกค้างจะคงอยู่ในพื้นที่เป็นร้อยๆปี ซึ่งจะนำไปสู่ความล่มสลายของชุมชนของบ้านเมือง ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเรา เพราะว่าเมื่ออยู่ไม่ได้ก็ต้องพากันอพยพหนีออกไป เราทำสิ่งเหล่านี้ในนามของกลุ่มคนเพชรบูรณ์ไม่เอาเหมืองแร่ ผ่านทางโซเชียลมีเดียทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ ซึ่งปรากฏว่ามีคนสนใจมากมายมาสมัครเป็นสมาชิก ร่วมแสดงความคิดเห็นราวหมื่นคนแล้ว และหลังจากนี้ทางกลุ่มได้มีแผนที่จะรณรงค์ไปสู่ประชาชนที่อาจจะไม่เข้าถึงโซเชียลมีเดีย โดยการแสดงสัญลักษณ์ติดป้ายติดสติกเกอร์ และแจกแผ่นพับให้รู้ถึงพิษภัยของการทำเหมืองแร่อีกด้วย
ครับ คือว่าในขณะนี้นะครับพวกเราคนเพชรบูรณ์เนี่ยเพิ่งทราบข่าวว่ามีการออกอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่จะเป็นแร่ทองแดงสังกะสีแล้วก็ตะกั่วนี่นะครับ จำนวนถึง สามสิบเจ็ดแปลงนะครับ สามแสน กว่าไร่แต่ขณะนี้ได้ลดเหลือยี่สิบแปลงนะครับเป็นเนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าไร่เนี่ย ให้กับ บริษัท ต่างชาตินะครับเพื่อที่จะได้มาขุดเจาะสำรวจนะครับแร่ทองแดงในบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เมื่อคนเพชรบูรณ์ได้ทราบข่าวเนี้ยนะก็มีความร้อนใจเพราะว่าเห็นตัวอย่างจากเหมืองแร่ทองคำนะครับที่มีอยู่ที่บริเวณอำเภอวังโป่งหรือว่าที่รอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับพิจิตรพิษณุโลกเนี่ยก็ดีหรือว่าที่ จังหวัดเลยก็ดีนะครับหรือว่า เหมืองแร่โลหะ มีค่าต่างๆในประเทศไทยเนี่ยแต่ละแห่งเนี่ยล้วนแต่มีปัญหา สารพิษนะครับที่เกิดจากโลหะหนักจากการทำเหมืองแร่นะครับไม่ว่าจะฟุ้งกระจายหรือปนเปื้อนไปยังธรรมชาตินะออกมาสัมผัสโดน ตัวคนตัวมนุษย์ก็จะเข้าไป ทำให้เกิดการเจ็บป่วยถึงล้มตายนะครับแล้วก็ไป ทำให้เกิดพิกลพิการสำหรับเด็กที่จะเกิดมาใหม่ อาหารการกินนะครับ พืชผักก็ดีนะครับหรือว่าสัตว์ต่างๆที่กิน หรือว่าสัมผัสกับดินเข้าไปก็จะมีสารพิษขึ้นมาพอเราเอามาบริโภคมาทานเนี่ยสารพิษก็เข้าสู่ในตัวเราทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยได้เห็นแล้วว่าเหมืองแร่ที่เป็น โลหะที่มีค่าเนี่ยล้วนแต่เกิดสร้างปัญหาให้กับชุมชนสร้างปัญหาให้กับแต่ละแห่งเนี่ยมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราก็เห็นตัวอย่างชัดๆอยู่นะครับซึ่งทางเหมืองแร่ก็ดีทางภาครัฐก็ดีก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้นะครับประกอบกับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่วางวิสัยทัศน์การพัฒนา จังหวัดให้เป็นเมืองแห่งความสุขนะครับของคนอยู่และผู้มาเยือนโดยมีทิศทางการพัฒนาก็คือว่าให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและเชิงวัฒนธรรมแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือให้เป็น เมืองเกษตรปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางที่เราวางไว้เนี่ย จะไม่เหมาะสมเลยถ้าหากว่าจะมีเหมืองแร่เนี่ยเข้ามาตั้งอยู่นะครับ เราจะเห็นภาพการทำเหมืองแร่โลหะเนี่ยนะฮะที่มีค่าเนี่ยเหมือนหลุมนะครับกว้างใหญ่มากการระเบิดนะครับออกมาฝุ่นฟุ้งกระจายการขนแร่การ แต่งแร่ต่างๆขึ้นมาเนี่ยล้วนแต่ทำให้เกิดมลพิษขึ้นมาในบ้านเมืองอันสวยงามนะครับอันงดงามอันบริสุทธิ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นจากความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ย คนเพชรบูรณ์ที่มีความร้อนใจจึงได้มารวมกลุ่มกันนะครับโดยใช้ชื่อว่ากลุ่มคนเพชรบูรณ์ไม่เอาเหมืองแร่นะครับแล้วก็มีการวาง การดำเนินงานที่จะ ให้ประชาชนได้เรียนรู้ว่าขณะนี้มีการออกอาชญาบัตรนะครับตามพื้นที่ต่างๆถึงห้าอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มี พื้นที่ตรงไหนที่เป็นพื้นที่เป้าหมายที่ว่าเขาจะมาขอทำแร่ตรงไหนต่างๆขึ้นมานะครับเพราะงั้นนั้นก็ให้ความรู้กับประชาชนว่า เหมืองแร่โลหะเนี่ยมันมีพิษอย่างไรนะครับมันมีปัญหาอย่างไร จะสารพิษตกค้างเนี่ยต้องจะต้องอยู่กับพื้นที่เนี่ย เป็นร้อยร้อยปีนะครับ จะนำไปสู่ความล่มสลายของชุมชนของ บ้านเมืองนะครับบ้านเกิดเมืองนอนเพราะว่าเมื่ออยู่ไม่ได้ก็ต้องอพยพหนีออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราทำสิ่งต่างเหล่านี้นะครับในนามของกลุ่มคนเพชรบูรณ์ไม่เอาเหมืองแร่นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง Facebook ก็ดีทาง ไลน์ ก็ดีนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีคนให้ความสนใจกันมากมายนะครับมาสมัครเป็นสมาชิกนะครับมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันก็ร่วมหมื่นคนแล้วนะครับขณะนี้ หลังจากนี้ ทางกลุ่มของเราก็ มีแผนที่จะรณรงค์ไปสู่ประชาชนนะครับที่อาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียนะครับไปแสดงสัญลักษณ์ติดป้ายก็ดีติดสติกเกอร์ก็ดีแม้กระทั่งแผ่นพับให้เห็นถึงพิษภัยของ เหมืองแร่นะครับซึ่งจะทำให้เดือดร้อนทั้งสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านไหนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เหมืองแร่ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าอาหารต่างๆที่เราจะต้องใช้กินใช้บริโภคนั้นก็จะมีปนเปื้อน สารพิษโลหะหนักต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ได้มีการรวมตัวกันนะครับแล้วก็รณรงค์กัน เชื่อมโยงจากโลกโซเชียลมีเดียนะครับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงให้ความรู้กับประชาชนให้ความรู้กับเด็กนักเรียนนะครับที่จะได้รู้ถึงพิษภัยของเหมืองแร่นะครับ ก็จะมีคน พูดว่า ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการออกอาชญาบัตรเพื่อสำรวจเท่านั้นยังไม่ได้เป็นการเปิดเหมืองแร่จริงนะครับตรงนี้ทางกลุ่มก็คิดว่า เข้ามาแค่สำรวจแร่เนี่ยนะครับเราก็ไม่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 สนับสนุนนะครับขอคัดค้านเพราะว่าการที่จะสำรวจ ก็ต้องมีเป้าหมายที่จะต้องเปิดแร่ต่อไปเปิดเหมืองแร่ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นเราจึงต่อต้านเลยนะครับว่าไม่ต้องเข้ามาสำรวจเลยถึงแม้เพชรบูรณ์จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่มากมายขนาดไหนก็ตามก็ปล่อยมันไว้อยู่อย่างนั้นครับอย่ามายุ่งกับเรานะครับอยากจะทำเหมืองแร่ไปทำที่อื่นไปทำที่บ้านคุณเมืองคุณโน่นนะครับที่จะไม่กระทบมากระเทือน ความบริสุทธิ์นะครับความสวยงามของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ การต่อสู้ครั้งนี้เราก็ เป็นการให้ประชาชนตื่นรู้นะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นจุดเป้าหมายนะครับที่จะเขาจะมาทำการสำรวจแร่หรือว่ามาทำแร่เหมืองแร่นะครับให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันนะครับไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาสามารถจะดูแลปกป้อง บ้านเกิดเมืองนอนแผ่นดินเกิดของเขาได้นะครับนั่นก็คือเป้าหมายของเรา กลุ่มคนเพชรบูรณ์ไม่เอาเหมืองแร่ครับ